มื้อนี้เฮาสิไปไสนี่
ฮะ
เฮาสิไปไสนี่
ไป ดูดปลาดูดปลา
โอเค มื้อนี้บ่มีอาหารซื้อได้ มื้อนี้ต้องไปหากินเองมื้อนี้
เอาปลาก้อยปลามื้อนี้หั่นก้อยปลาเหล้าขาวคอ
โอเค ไปเบิ่ง
ไป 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 ก้อยปลาได้มื้อนี้
อันนี้ครับ ทีมงานครับ ยังพ่อเอียดมาอ๋อ โคตรเอียดเลยบัดนี้ โอ้ นี่แหละครับ มื้อนี้ทีมงานเฮ็ดสนามครับ บ่มีแนวกินเด้ครับมื้อนี้ มื้อนี้บ่มีแนวกิน สู้ปลาบ่ได้ก็บ่มีแนวกินแล้วมื้อนี้ สู้ปลาทีมไว้ครับ กินข้าวเที่ยงครับ เอาครับ ติดตามครับ อันนี้ครับพ่อใต้ครับ ทักทายครับพ่อใต้ครับ ทักทาย FC นะครับ
เยี่ยมมาก
โอ้ อู้
ปลาไหลหนึ่ง
ปลาไหลหนึ่งครับ นะครับ ทีมงานเขาคือเก่าแล้วครับ ตู้แซ่ครับ อันนั้นกับตู้แซ่ แซ่กองจ่องครับ กองจ่อง กองจ่องกับตู้แซ่นี่แหละครับ เอาครับ บรรยากาศกระเบื้องยาวๆไปเลยครับ น้ำยังเหลือหลายเติบ จะได้กินข้าวเที่ยงบ่เนาะทีมงานบาดนี่ ไปตัดไม้มานี่ครับนี่ ไปตัดไม้มาพักเที่ยงก็เลยลงเอาปลาครับ ได้บ่ได้ขึ้นอยู่ ไม่ได้กินเที่ยงบ่มีขึ้นอยู่กับได้หรือบ่ได้นี่แหละครับ มาหรือบ่มาพุ่นละ
ไปเอาขึ้นเบิ่งอยู่ว่าเอียนั่น
ตัวคมไปได้ มีบ่ มีบ่ปลา
ผมท่านนี้วันนั้นได้ปลา
ได้เอียด โอ้ย เอียดตัวเก่าเนี่ยดึงไปดึงมาอยู่นะ มีแต่คนจับ โอ้ย ปลาข้อโดดกลับไปผุนสองรอบสองตัวสามตัวแล้วครับจะได้ต้มหมดเนาะมื้อนี้ เอาครับติดตามมั้งครับ
ตัวน้อยตัวนึงไปนะ
ได้เรือบ่ได้ ครับตัวแซ่ผมเราไปเห็นหูเอียนครับ จะสิได้บ่ได้ถ้าเบิ่งนะเพิ่นหมดละ
กำลังมา
บ่หมด
เอาใส่ถังไว้
โอ้ย
ไปเอาคาดมากวดบ่เอาคาดมากวดเนาะ
แล้วมือเอาขวดไปก็เห็นแล้ว
มือเป็น
นี่ละว่ารุ่นที่แล้ว
ทวนนะ เก็บปะวี
นี่ละรุ่นนี่ละ
เออคันได้ทำตอนนั้นอีก3ตัว
เต็มหมออายะ
เต็มหมอเนี่ยอีหลีเหรอ
ฟังมันแกนมันเห็นหูบ่ได้
จับเลี้ยงมาอยู่
แมน
เอามือนี่ไปเลี้ยงมาอยู่อยู่ห้วย เพราะว่าเอามือนี่
เขาบอกว่าเอาไม้นี่แม่คอรอนี่
ว่าอะไรมัน
ปอกหัวมันหัน
เอา
โอ้ยจ่ายไปแล้ว
อันนี้ก็
จ่ายไปแล้ว100
ไม่เอาติมครับอันนี้ก็มันเอา
โอ้เชิด
เสบียงมาส่งก่อนมันจะเป็นลม
กินลำไผ่พิเศษได้นั่น
ว่า รอน่ะมา ว่างมากลาง
ไปจะคมไปเจ้าไปเฝ้าปลาทางเต้นหุ่นไปผู้ ปลาเต้นข้ามบนละครับต้องหุ่นบ่มีคนเฝ้า มาคุยกันเบิดเลยนี่
เกียดที่ดังบอกว่า
เออ
ปวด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 
มันตายไปแล้วนั่น
ปวดปวด เอาละ
โอ้เอายกถึงให้มันเรียนลงอยู่นี่บอกเพิ่นสินั่นสิแม่เพิ่นว่า บ่เห็น
งมกบกบเฮีย
ไปรถนั่นสิได้
เอาครับทุกคนได้กบแล้วครับบานเนี่ยทุกคมคาราโอเกะไปได้ครบแล้ว หักขาแล้วบ้าน อันนี้คนถ่ายเก็บปลาเก็บหอยครับ คนครับเย็นใหญ่ครับ
นี่แล้วนี่แล้วอยู่นี่แล้ว
นี่นะประตูมันนั่น
คนครับ ตัวที่สามเลยครับตัวนี้
เขาคมไล่แหละตัวเดียวนี่แหละ
มาแม่มากลับปลาพี่
โอ้แต่จับกันนะ
เดี๋ยวเจ้าเพื่อน คุณได้ทางสี ทางสี นั่นต้องทางกัน ไปทางที่ไหน ไปที่เตียงเนี่ย
แล้วก็นะเจ้า
โอ้ย กบบ่
โอ้กบได้กบอีกแล้ว
เออพี่ป้าได้กบ
โอเค พี่บ้าได้กบบ่ เอาเอียนเอียนได้เอียนอีกแล้วเอานะคุณ โอ้มีตัวใหญ่
ครับก็อะไรร่มได้
ตัวที่สี่แล้วครับอ้าวบ่ถ้าจะติดไปไม่แห้งมันอยู่บ่เอียนน่ะ เบิ่งครับเอียนใหญ่ครับ สี่ตัวแล้วครับเอียนใหญ่โอ้ใหญ่หลี เอาละเริ่มเก็บปลาแล้วครับมันนี้ ข้าวเที่ยงยังไม่ได้กินอยู่ที่บ่ายโมงแล้ว เพราะว่าหาบ่ได้ก็บ่มีกินมันนี่กับข้าวห้องก็บ่ได้สำรองไว้ครับ หากินหน้าเขาว่านี่ ไหนน้องพลมีปลาบ่น้องพล
แน่นอนปลาขาวนั่นน้ำเบิ่งเอาพี่ ห่าวอยู่ดิ
นะครับเบิดแล้วครับวันนี้ครับ
ไปขนของ
เก็บของครับเก็บของไปพอแล้วครับพอได้กินเที่ยงอ่ะเนาะ
พ่อเลยดิ พอแล้ว
มันออกไม่พัน
บ่ใครได้เด้
ดังครับ นี่แหละครับผลงานนะครับ
ตังคักซุปเปอร์ ตังคัก
ผลงาน ลงแค่สองสอบก็พอแล้วนะ
ตามเขาเรื่องเลยเหรอ รู้เรื่อง
รู้
รู้
แม่น
ครับ กินข้าวครับ เผ็ดไม่เมื่อยมากกินข้าวคักขนาดนี้ ครับพ่อ
เรียนเขาจะไปใส่บ่เนาะเขาคือบ่ปิ้ง
คือเต็มถังอยู่เด้ข้างใน
พี่เอียนบ่
ย่างอยู่บ่
เออมันจะว่าหนู
โอ้ยจังเฮ็ดดอก
ไอออม ออมได้
นี่แหละครับ
นี่ก็สิกินเบิดบ่ มันก็ยังปิ้งอีกอยู่
กินแล้วก็เห็นงานต่อครับมื้อนี้
อ่อนพักใส่ในการ
<laughs>
สิเมื่อเถอะบ่ เออ มือไหนก็แปะ
กับแป้จนฮอดงานแล้วก็เศร้าแป้แล้วบัดนี้
บาคันมันติดแล้วมันจะ เบิ่งไว้เด้อขาดตัวใดจัดใส่เฮา
ครับ อันนี้ก็ทดสอบระบบไฟ ตรงไหนมันมืดจึงเพิ่มเติมเอา